สวัสดีครับท่านผู้ชมและเพื่อนช่าง DIY ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ทางร้านเพื่อนช่าง DIY ก็จะมาเล่าประสบการณ์นะครับในเรื่องของการใช้ Preamp 2 ตัวนี้ ซึ่ง Preamp 2 ตัวนี้ส่วนใหญ่แล้วมักจะนำไปใช้เป็น buffer นะครับก็คือบางท่านนะครับที่ถามมาเคยถามผมมาว่าถ้าเราพ่วงสัญญาณให้กับ Power Amp หลาย ๆ ตัว เสียงก็จะ drop ลงเรื่อยๆ ก็คือเสียงเบาลงเบาลงนะครับยิ่งต่อเยอะก็ยิ่งเบาสัญญาณยิ่งลดลงนะครับน้องๆถามว่าอย่างนี้นะครับว่าจะทำยังไง ผมก็เลยแนะนำว่าให้ไปหาซื้อพวก Preamp มาทำนะครับ Preamp ที่ไม่มีการปรับทุ้มปรับแหลมใดๆเนี่ยในท้องตลาดผมก็จะเห็นอยู่ 2 รุ่นนะครับ ก็คือรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่ใช้ IC เบอร์ NE 5532P ข้อดีของเขาก็คือเขาใช้ไฟเลี้ยงเดี่ยวนะครับ ไฟเลี้ยงเดี่ยวก็คือมีอะไรครับ มีบวกกับลบ เวลาซื้อมาก็จะมีสายแถมตัวนี้นะ สีแดงเป็นบวก สีดำเป็นลบ ง่ายต่อการใช้งานนะครับ เพราะว่าสามารถใช้ไฟตั้งแต่ 12 จนถึง 30 โวลต์ตามสเปคนะครับ อัตราขยายตัวนี้สเปคเขาเขียนไว้ว่า 6 dB นะครับ ก็คือดังเพิ่มขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยนะครับผมทดสอบดูแล้วเป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมรับได้ก็เอาไปใช้ รับไม่ได้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ข้อดีคือใช้ไฟเลี้ยงเดี่ยว ใช้ไฟร่วมกับระบบไฟ 12 โวลต์ได้เลย ข้อจำกัดหรือว่าข้อสังเกตนะครับ วงจรนี้เมื่อต่อสัญญาณเสียงผ่านแล้ว เสียงเบสค่อนข้างจะหายไปนิดหนึ่งนะครับ หายไปนิดหนึ่งบางคนรับไม่ได้นะครับ ส่วนผมรับไม่ได้นะ เสียงเบสหายแบบนี้ถือว่าไม่เป็นธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูท้ายคลิป แต่ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าท่านผู้ชมจะฟังออกไหม เพราะว่าไมโครโฟนในการบันทึกเสียงก็ไม่ได้มีคุณภาพดีเท่าที่ควรนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวที่มีราคาสูงกว่าตัวเมื่อกี้นะ ตัวนี้ราคาไม่แพงนะ ตัวนี้แพงกว่า ตัวนี้ใช้เบอร์ NE5532N ตัวนี้มีข้อจำกัดในเรื่องของภาคจ่ายไฟนะครับ ทีนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะเขียนว่าบวก 15 0 ลบ 15 โวลต์เป็นไฟเลี้ยงคู่ครับท่านผู้ชม ไฟเลี้ยงคู่หลาย ๆ ท่านอาจจะมีปัญหานะในกรณีที่นำไปใช้กับระบบเสียงที่มีไฟเลี้ยงเดี่ยว เช่น มีไฟแค่ 12 โวลต์จากแบตเตอรี่เท่านั้น แบบนี้มีปัญหาแน่นอน จะแนะนำวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นไปนะครับ ตัวนี้ผมทดสอบดูแล้วนะครับ ให้คุณภาพเสียงเหมือนต้นฉบับเลย เบสไม่หายกลางปกติ แหลมก็ปกตินะครับ ไม่มีส่วนใดสูญหายจากวงจรตัวนี้เมื่อเราต่อสัญญาณผ่านก็จะดังเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับ ตามสเปคก็ประมาณ 6 dB ตามสเปคนะ ผมไม่มีเครื่องมือวัดในจุดนั้นนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น in นะครับ สัญญาณด้านซ้าย in ด้านขวานะครับ R in ตัวนี้ L in นะครับ ส่วน output ก็จะมีตัวนี้นะครับ output ก็จะเป็น L out ก็คือสัญญาณขาออกนะครับ ตัวนี้กาวกาวนี้ใช้ร่วมกันหมดเลยนะ ส่วนนี้ก็เป็น R out นะครับ R ก็คือด้านขวานะ วงจรชุดนี้ไม่มี C coupling นะครับ ไม่มี C coupling สัญญาณทำให้สัญญาณ ดีมากดีเกินราคานะครับวงจรชุดนี้สำหรับใครที่จะไปทำเป็นวงจร buffer นะครับในกลุ่มที่ทำกล่องลิงก์สัญญาณนะครับที่จะไปขนาน power amp หลายๆตัวด้วย Input เพียงชุดเดียวนะครับแล้วก็ต่อพ่วงไปอีกหลายๆตัวว่างๆผมจะมาทำให้ดูเป็นแนวทางนะครับเพื่อที่ท่านจะเอาไปพัฒนาในการทำใช้งานต่อไปนะครับตัวนี้ผมทดสอบเรียบร้อยแล้วล่ะเสียงดีมากนะครับก็คือเสียงเบสเสียงกลางเสียงแหลมเนี่ยไม่ได้ผิดเพี้ยนจากต้นฉบับเลยนะครับแต่ว่าเห็นไหมครับปัญหาของเขาคืออะไรที่เห็นตรงนี้ก็คือบวก15โวลต์0โวลต์แล้วก็ลบ15ตรงนี้ท่านจะมาจากไหนในเมื่อท่านใช้ไฟ12โวลต์ใช่ไหมวิธีแก้แบบบ้านๆนะครับผมก็ใช้ isolate เบอร์นี้นะครับเบอร์ตรงนี้เป็นเบอร์ B1215S 1 วัตต์นะครับใช้คู่1นะครับตัวนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมครับว่าผมจะต่อสายไฟเข้าแค่2เส้นนะตัวนี้ไฟเข้า12โวลต์ตัวนี้ไฟลบนะครับจากแบตเตอรี่นะส่วนไฟออกก็จะเป็นบวก15โวลต์สีส้ม0โวลต์สีขาวแล้วก็ลบ15โวลต์สีฟ้านะครับการต่อก็ต่อลักษณะนี้เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีใครสนใจจะได้นำมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่จ่ายไฟบวกลบ15โวลต์ให้กับวงจรชุดนี้นะวงจรชุดนี้ก็เห็นไหมครับแบบนี้เสียงดีไหมดีครับดังไหมดังเพิ่มขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อยประมาณ 6 dB ตามสเปคที่เขาแจ้งจากโรงงานผู้ผลิตนะครับก็เสียงดังกว่าปกติแต่ว่าเสียงเบสเสียงกลางเสียงแหลมนี่ไม่ได้ผิดเพี้ยนไปจากเดิมนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเสียงดีอะไรที่ผิดเพี้ยนไปจากเดิมก็คือเสียงไม่ดีนะในความคิดของผมก็คือเสียงไม่ดีเพราะว่ามันเพี้ยนอย่างวงจรตัวนี้เสียงจะเพี้ยนนะครับก็คือเสียงเบสหายเสียงกลางเสียงแหลมค่อนข้างจะโด่งไปหน่อยนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะใช้แบบลูกผสมหรือยังไงก็แล้วแต่ท่านนะครับตัวนี้ใช้ไฟเลี้ยงเดี่ยวส่วนตัวนี้ใช้ไฟเลี้ยงคู่นะครับไฟเลี้ยงคู่บวกลบ15โวลต์วิธีการแก้ปัญหาแบบบ้านๆของผมก็คือใช้ isolator 2 ตัวนะครับ B1215 2 ตัวแล้วก็ต่อกาวร่วมกันแบบนี้จากนั้นก็นำไปต่อใช้งานเสียงดีนะครับเดี๋ยวสักครู่ผมจะมาทดสอบให้ฟังกันนะครับว่าเสียงเขาเป็นยังไงถูกใจหรือเปล่า หรือว่าชอบแบบนี้เพราะว่าไม่ต้องทำส่วนนี้ใส่ตัวนี้ต่อ12โวลต์เข้าดังเลยนะครับก็แล้วแต่นะครับตามความชอบแต่นี่เป็นการเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับเดี๋ยวสักครู่เราไปฟังกันดูแต่ไม่ทราบนะครับว่าเสียงที่บันทึกจากสมาร์ทโฟนของผมนั้นจะฟังแยกออกไหมว่าเสียงตัวไหนเป็นยังไงนะครับยังไงก็รบกวนท่านผู้ชมใส่หูฟังฟังเปรียบเทียบดูนะผมจะเปิดเพลงเดิมๆนะเปรียบเทียบดูว่าเบสหายจริงหรือไม่นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปทดสอบกันทั้ง2ตัวครับ คราวนี้เราจะทดสอบกับการต่อตรงจากสมาร์ทโฟนนะครับต่อตรงจากสมาร์ทโฟนเสียบไปเลยแล้วก็ไปเข้าที่ตู้ลำโพงมอนิเตอร์ตัวนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมใช้สมาร์ทโฟนถ่ายรูปไว้อยู่นะเราจะมาเปรียบเทียบกันดูว่าเป็นยังไง
A good impression on your boss. Don't do Anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure
อันนี้คือเสียงต่อตรงนะครับ ต่อตรงไปยัง เห็นไหมต่อตรงไปยังลำโพงมอนิเตอร์ 2 ตัวนี้ เสียงก็อยู่ประมาณเมื่อกี้นะครับ ทีนี้เราจะต่อใหม่นะครับ ต่อตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือได้มาจากตัวไหน ได้มาจาก preamp ตัวนี้นะครับ ลองดูนะว่าเสียงจะเป็นยังไง เหมือนที่ผมพูดหรือเปล่า ผมว่าเสียงเขาจะแหบๆไปหน่อยนะ ตัวนี้จะเป็น Input ของ Power Amp ที่อยู่ในตัวตู้ลำโพงมอนิเตอร์นะ ต่อมายังตรงไหน ต่อมายัง Output นะครับ Output คือตัวนี้ ส่วน Input ล่ะ Input ผมก็เอาตัวนี้มาเสียบ ตัวนี้ผมจ่ายไฟที่ 12 โวลต์นะครับ อาจจะมองเห็นจากสมาร์ทโฟนที่ตรงนี้ อยู่หัวมุมตัวนี้เลย 12 โวลต์ จ่ายให้กับเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวเสร็จแล้วผมจะไปทดสอบเสียงจะเป็นยังไง ความดังเท่าเดิมนะ
out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell can make me happy, and I don't think you have a clue what could that
ผมว่าเสียงเขาค่อนข้างจะแหบๆนะ แล้วก็เสียงเบสหายนะครับ
It could be special if I
ทีนี้เราลองลดเสียงลงมาครึ่งหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเสียงตัวนี้จะโอเวอร์เกินไป เราลองสันนิษฐานว่าอย่างนั้นนะครับ ผมก็จะลดตัวนี้ลงสักครึ่งหนึ่ง เสร็จแล้วก็เร่งเสียงตัวนี้ลองดู
All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. 5, 10-year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I
ความคิดเห็นส่วนตัวแหบนะครับ เสียงแหบแล้วก็ วงจรชุดนี้ก็กินกระแสอยู่ที่ 10 มิลลิแอมป์นะ จากดูจากตัวนี้นะครับ อยู่จาก power supply กินกระแส 10 มิลลิแอมป์ผมจะเปรียบเทียบกับเจ้าตัวนี้ ทีนี้ที่มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับ ตัวนี้มันเป็นระบบ ต้องบัตรกรีนะครับ ตัวนี้เป็น output นะครับ output ผมก็จะเอามาใส่กับเจ้าตัวนี้ เดี๋ยวพอลองเร่งเสียงนะ เห็นไหมครับ เวลาพอมือแตะ output เสร็จแล้ว input ล่ะ ผมบัตรกีโดยตรงแล้วนะ บัตรกีจากจุดนี้แหละ บัตรกีจากจุดนี้ เสร็จแล้วก็เอามาต่อใส่กับโทรศัพท์ ลองดูนะครับ วงจรที่จ่ายไฟบวกลบ 15 โวลต์ที่แปลงจาก 12 โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็ใช้ isolate เบอร์ B1215 S 1 วัตต์นะครับ 2 ตัวจ่ายคนละซีกนะ ตัวหนึ่งจ่ายซีกบวก ตัวหนึ่งจ่ายซีกลบนะครับ เป็นไฟบวกลบกาวนะครับ เป็นไฟเลี้ยงคู่ ตัวนี้ผมจะไปต่อใส่กับไฟ 12 โวลต์เหมือนเดิมนะครับ ก็บวกก็ใส่บวกนะครับ ลบก็ใส่ขั้วลบ มันน่าจะมีเสียงตุ๊บที่ลำโพงนะ มีเล็กน้อยเพราะว่าเราไม่ได้ลด volume ไว้เมื่อกี้ลองดูนะครับทีนี้เสียงจะเป็นอย่างไร
Off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you make your money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you.
เราจะลดเสียงลงเสร็จแล้วก็ไปเร่งขึ้น
When I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me it could be special if I get rid of the devils. They think that I am
จากประสาทหูของผมนะครับก็คือเสียงไม่ได้ผิดเพี้ยนไปจากต้นฉบับของเขาที่เราต่อจากสมาร์ทโฟนไปยังตู้ลำโพงมอนิเตอร์เลยนะครับก็เสียงปกติเสียงเบสปกติเสียงกลางปกติเสียงแหลมปกติไม่แหบด้วยนะครับไม่เหมือนกับตัวนี้ตัวนี้จะเสียงแหบอันนี้ก็แจ้งให้ท่านผู้ชมไปว่าท่านจะเลือกตัวไหนส่วนตัวผมถ้าจะทำกล่องลิงก์สัญญาณแบบประหยัดนะครับก็คือใช้เบอร์นี้ดีกว่าถึงแม้จะยุ่งยากเรื่องการทำวงจรจ่ายไฟบวกลบกาวตรงนี้นะครับซึ่งใช้ Isolate เบอร์ B1215S 1 วัตต์ 2 ตัวนะมาทำผมว่าตัวนี้ดีกว่านะในความคิดเห็นส่วนตัวส่วนท่านผู้ชมจะชอบแบบไหนก็แล้วแต่จะเลือกเอานะครับสะดวกสบายเอาตัวนี้นะครับแต่เสียงจะแหบนิดนึงเสียงเบสหายนะครับส่วนตัวนี้เสียงเบสเสียงกลางเสียงแหลมไม่หายแต่มายุ่งยากเรื่องการทำภาคจ่ายไฟบวกลบ15โวลต์ใส่กับเขานะในกรณีที่ใช้กับไฟ12โวลต์เห็นไหมผมเอาไฟ12โวลต์จ่ายเข้า 12 ออกบวกลบ15บางทีก็มีความยากลำบากในจุดนี้ลองดูนะครับท่านผู้ชมก็ฝากไว้ให้คิดในการเลือกใช้ปรีแอมป์2ตัวนี้ไปทำหน้าที่เป็น buffer นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับช่องเพื่อนช่าง DIY พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ